นี่คือร้านนวดเปิดใหม่ของสุราษฎร์ที่ไม่ต้องบินไปบาหลี ก็ได้ feel นวดแบบหรูๆเหมือนอยู่ในโรงแรม ห้า ดาว ร้านสไตล์ cozy แต่ราคา local ถึงค่าตัวไม่แรงแต่รับประกันแรงมือถึงใจ มาแล้วจ้า ปักหมุดเปิด map มาที่ร้านภูริภูรินวดเพื่อสุขภาพ พิกัดร้านจะอยู่ติดกับซอยดอนนก ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่งใกล้กับปั๊มปตทอยู่ในโครงการ Smart Avenue เดินทางง่ายเพราะอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ ที่จอดรถก็กว้างขวาง มองจากด้านนอกเป็นร้านเล็กๆ แต่พอเข้ามาด้านในเท่านั้นแหละทุกคนค่ะร้านสวยมาก ที่นี่เขาจะตกแต่งสไตล์ cozy บรรยากาศผ่อนคลาย เปิดเพลงคลอเบาๆ มีกลิ่นอโรมาอ่อนๆ ราคาเริ่มต้นชั่วโมงละ สามร้อย บาท แต่ฟ้ามี trick มาบอกค่ะ ถ้าโทรมาจองก่อนจะได้โปรดีๆเพียบ เริ่มต้นก็เปลี่ยนชุดล้างเท้าแล้วก็ขึ้นเตียงนวดได้เลย คอร์สแรกที่ฟ้าทำจะเป็นนวดเท้านะคะ ราคา สามร้อย บาทต่อหนึ่งชั่วโมง ของที่นี่นวดเท้าจะมีการกดจุดสะท้อนตามเท้าด้วย จะช่วยเรื่องการไหลเวียนโลหิตการปรับสมดุลของร่างกาย นอกจากผ่อนคลายแล้วก็ยังส่งผลดีต่ออวัยวะภายในด้วยค่ะ คอร์สต่อมาเป็นการนวดไทยชั่วโมงละ สามร้อย บาทเหมือนกันนะคะ ราคาดีมากแล้วได้บรรยากาศ cozy แบบนี้บอกเลยค่ะว่าฟินสุดๆ ต้องบอกเลยค่ะว่าถึงน้ำถึงเนื้อพอได้ทั้งกดทั้งคึง บีบดัดดึงคือครบเลย ฟ้าแนะนำสำหรับใครที่เป็นออฟฟิศซินโดรมปวดเมื่อยตามตัวมาลองนวดที่นี่ดูนะคะถึงมากๆ และคอร์สสุดท้ายจะเป็นนวดไทย oil ชั่วโมงละ ห้าร้อย บาท ลูกค้าสามารถเลือกกลิ่นอโรมาได้ตามต้องการเลยค่ะ อันนี้จะเป็นการนวดโดยใช้น้ำมันเข้ามาช่วยรีดเส้น และคลายกล้ามเนื้อได้อย่างนุ่มนวล ใครที่ชอบความผ่อนคลายอยากลดความเครียด แล้วก็ได้บำรุงผิวไปในตัวเพิ่มความชุ่มชื้นด้วยฟ้าว่าอันนี้ตอบโจทย์เลยนะ อยากได้น้ำหนักมือประมาณไหนสามารถบอกหมอนวดได้นะคะ พนักงานที่นี่น่ารักทุกคนบริการดี การันตีด้วยใบ cer ผ่านการอบรมมาทั้งหมด หลังจากนวดเสร็จแล้วที่นี่ก็มีห้องอาบน้ำให้บริการ
หลังจากนั้นพี่เขาก็จะมาเสิร์ฟน้ำชาหรือน้ำสมุนไพรอุ่นๆ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนของโลหิตได้ดีขึ้น และเสิร์ฟคู่ของว่างที่เป็นขนม พอได้กินแบบนี้แล้วฟินที่สุดเลยค่ะ
ฟ้าแอบกระซิบว่าเดือนกันยานวดไทย สอง ชั่วโมงแค่ ห้าร้อย บาท แต่ต้องโทรมาจองก่อนนะคะ บอกแล้วว่ามีโปรดีๆรออยู่เพียบ นวดหลักร้อยแต่ความฟินหลักล้าน พร้อมให้ทุกคนได้ใช้เวลาผ่อนคลายกับเราได้นานๆแบบไม่ต้องกังวล ร้านจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง สามทุ่ม ตามมาได้เลยค่ะกับร้านภูริภูรินวดเพื่อสุขภาพสุราษฎร์ธานี